ทไม่ได้ มันแสดงไม่เนียน มันตาลุกวาว มันแถลงข่าว มันแถลงการแบบตาเบิกโพลงทั้งคู่ เคยหันไปดูตัวเองไหม อาการอะ ตบมือสิคะ <laughs> แหม่งเอ้ย
เปิดปากกับภาคภูมิ
ไม่ใช่อควาแมนไง ก็ช่วยไม่ได้ แล้วก็จบนะ underline ขีดเส้นใต้จบค่ะ
ตอนตอนที่นอนเรา
แซนหันหน้าไปทางท้ายเรือใช่ไหม
อ่า
ใช่ค่ะ
หันหน้าไปทางท้ายเรือ
นี่เมื่อหนึ่งปีที่แล้วนะ
ใช่ไหมแล้วก็อ่านอนหงายอย่างนี้เหรอ
นอนนอนนอนหงายแล้วแล้วก็เล่นมือถือแล้วก็นอนแบบหลับตาพลิกไปพลิกมาแบบเหนื่อยเบื่ออย่างเงี้ย
อ่า ข้างหลังของคุณแซนคือท้ายเรือ
ใช่
ค่ะ
อ่าตรงด้านหน้านี่คือหัวเรือ
ใช่ครับ
แล้วคุณแตงโมก็เดินมาท้ายเรือ
หนึ่งปีที่แล้วหนึ่งปีที่แล้ว
ค่ะ ไม่มีไม่มีใครบังคับเขานะคะ
เพราะฉะนั้น อ่า
ไม่ต้องไม่ต้องว่าพวกเราก็ได้ใช่
เพราะฉะนั้นในข่าวที่ในข่าวที่ออกมาว่า
หนึ่งปีที่แล้วนะ
คุณแซนบอกว่าตอนคุณแตงโมเดินมาท้ายเรือแล้วก็กำลังจะไปปัสสาวะเนี่ยได้จับขาคุณแซนด้วยเนี่ย
คือ
อันนี้มีไหม
หมายหมายถึงอะไรนะ
ก็เห็นตามข่าวก่อนนั้นบอกว่า
เขาเขาเขา โมเดินโมเดินมาปัสสาวะแล้วก็จับขาฉันแล้วก็อะไรใดๆฉันไม่ได้ pay attention ตรงนั้นเพราะว่าเพื่อนเราจะฉี่เราจะไปนั่งจ้องเขาเหรอคะ
อืม
ถูกไหมคะเราก็จะทำอะไรก็ทำเพราะว่าเขาโตแล้วเขาต้องรู้ว่าอะไรตรงไหนทำได้แค่ไหนเพราะว่าเออเขาโตแล้วฉันฉันไม่ฉันไม่ได้สนใจไม่ได้อะไรเลยฉันก็ยุ่งแต่กับตัวของฉันเองอะ
จับจับขาตอนไหนอะคุณแซนตอนที่เรา
ใช่ ตอนที่เขาเดินมาบอกว่าเขาจะปัสสาวะแล้วเขาจับขาแล้วเขาก็ใดๆคือโดยโดยความ
แล้วก็เดินผ่านไป
ไม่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 สิค่ะเขาเขาจะนอนอยู่แล้วเขาเดินมาตรงจุดที่จะนอน
อ่า
ค่ะ
แล้ว
แล้วเขาก็ปัสสาวะแล้วเขาก็ตกไป
แต่แต่คุณแซนอยู่อยู่อย่างนี้
ฉันนอนอยู่นอนอยู่อย่างเงี้ยใช
อ่าอย่างนี้แล้วขาก็ไปทาง
่ ทางทางท้ายเรือนั่นแหละใช่บังเอิญบังเอิญพอดีอะ
ทางนู้น แล้วถ้าเกิดคุณแตงโม
อันเนี้ยสิ่งที่แอดพูด สิ่งที่แอดเอามา แอดไม่ได้มาด่ามาไทยรัฐไม่ไทยรัฐ แอดแค่จับคำพูดของคนบนเรือเมื่อปีที่แล้วนะคะนะ
จะไปปัสสาวะท้ายเรือก็ต้องเดินผ่านผ่านผ่านศีรษะคุณแซนไปไหม
แล้วฉันหันหลังอยู่ไงคะ
แล้วก็จะจับขายังไงขา
ก็เขานี่นี่เขาก็เดินอ้อมมาทางนี้เขาเดินตรงมาทางนี้แล้วก็มาทางนี้ค่ะ
อ๋อเพื่อจะจับขาในการที่จะ
เพื่อไม่ใช่ค่ะเพื่อเพื่อที่จะเพื่อที่จะปัสสาวะได้เนี่ย
อ่า
ถ้าไม่อย่างนั้นก็ปัสสาวะบนเรือสิคะเกิดไม่มาอยู่ท่านั้น
เพราะว่าที่เรือมันจะมีอีกชั้นหนึ่งที่เป็นท้ายเรือลงไปข้างล่างอะที่มันยืนได้อีก
แสดงว่ามันพอท้ายเรือมันจะคือเครื่องแสดงว่าเขาอยู่ทางฝั่งทางฝั่งกาบทาง
ใช่ใช่ตรงนั้น ใช่ใช่ทางนั้นเดินอ้อมมา
อ่า อ่าโอเคอ่าผมเข้าใจแล้วผมเข้าใจแล้วคือเขาจะต้องอยู่ทางฝั่งฝั่งขวาของของเรือหน่อยนึงอ่าไม่ใช่ว่าไปทางทางท้ายสุดอย่างนั้น
ตรงกลางไม่ท้ายสุดก็คือท้ายสุดแต่แต่
มันท้ายสุดของเรือแล้วแต่มันเป็นที่วางของเครื่องยนต์ด้วยฮะ
ท้ายสุดของเรือ
แต่ขาตรงนั้นของคุณแซนยังอยู่ได้
ไม่ค่ะคือเพราะตรงข้างตอนมันเป็นเบาะแบบเบาะแบบปรับเอนนอนไปได้ค่ะ ไอ้ตรงท้ายเรือแบบมันเป็นจุด
มันเหมือนมันเหมือนนอนแล้วขาจะยื่นออกไปนิดๆใช่ไหม
ยื่นออกไปยื่นออกไปก็คือจุดนั้นก็คืออันตรายซึ่งเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าตรงนั้นเราก็มีสิทธิ์ตกนะ
คือขาเนี่ยมันยื่นออกไปไปไปตรงนอกตัวเรืออ่าตรงแถวแถว
ยื่นก็ได้ไม่ยื่นก็ได้แล้วแต่เราแล้วแต่อิริยาบถที่เรานั่ง
อ่า ขาขาคุณแซนเนี่ยไม่ได้ตรงไปทางหัวเรือว่าอย่างนั้นเถอะ
อ๋อไม่ใช่
อ่าเพราะงั้นเดี๋ยวคนจะบอกว่าเอ๊ะคุณแซนนอนอย่างนี้แล้วขาต้องตรงไปทางหัวเรือแล้วคุณแตงโมจะมาจับขาได้แต่ขาเนี่ยจะเฉียงไปหน่อย
ไม่ได้เฉียงอ่ะกับกับ
ไม่เฉียง
ไปทางท้ายเรือ
ท้ายเรือร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
คือหันหลังให้หัวเรือเลยดีกว่าต้องพูด
ไปทาง
ก็คือนั่งหันหลังให้หัวเรือ
อืมอ่าคุณแซนอยู่อย่างนี้สิ
นั่งหัวเรือไปทางนู้นนะ
เรือเรือวิ่งไปอย่างเงี้ย
อ่า
ใช่ตรงกันข้าม
เรานั่งหัน
อ่าโอเคอ่าคือ
คนละทิศเลยเหนือกับใต้เลยครับ
อ่ามองกันฝั่งตรงกันข้ามเพราะฉะนั้นคุณแตงโมก็จะมามาจับ
ใช่ครับ
จับมือไหนตอนไหนไม่ได้สังเกตค่ะเพราะว่าเพื่อนปัสสาวะอยู่ไม่ได้ไม่ได้ไม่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 มีใครเขาจ้องกันหรอกค่ะ ถ้าเกิดสมมติว่า เคยเข้าห้องน้ำกับเพื่อนไปคะ
อืม
เพื่อนปัสสาวะเราจะไปนั่งจ้องอย่างเงี้ยนะมันก็ไม่ใช่เราก็ทำอะไรของเราต่อไปเนาะ
อืม
ใช่ค่ะ
แล้วตอนตอน หล่น
ก็ก็กรี๊ดค่ะ
หลุดลง อืม
ตอนตกก็กรี๊ด แล้วก็เป็นไปตามที่เคยเล่าแล้ว
ก็คือพยายาม
แล้วคุณแม่จะบอกว่าไม่ได้ยินไม่ได้ค่ะไม่รู้เรื่องไม่ได้
อ่านี่เรือใช่ไหม อ่า คุณแซนก็เพราะเรือมันเล็กนิดเดียว
ค่ะใช่
ใช่ไหมฮะ อ่าอย่างที่เล่าให้ฟังนะครับ ก็นอนหันหน้า ออกไปทางท้ายเรือ
ท้ายเรือเลยค่ะ
ใช่ไหมมองมองไปทางท้ายเรือ
ค่ะหน้าด้านหลัง
นะ อ่าคุณแตงโมก็เดินอ้อมมาแล้วก็จับขา
จับตอนไหนมือไหนไม่รู้นะแต่มีมีมีจังหวะที่จับแน่ๆมีแต่ว่าจะจับกี่วินาทีหรือมือซ้ายหรือมือขวา
อืม อืม
อ่านอ่ะ
ตามที่แบบ เคยมาเป็นประเด็นตอนเกิดเรื่องใหม่ๆว่าแบบอับเล่าไม่เหมือนเดิมเฮ้ยณเวลานั้นไม่มีใครสนใจว่าว่า
อืม